คนพูดถึงแอดคาราบาวค่ะ ต้องบอกว่าเจอดราม่าหนักมากล่าสุดนี้ทำเอาหลายคนเรียกร้องให้ถอดสิ่งนี้จากน้าแอดค่ะ ไม่เสียเวลาเลยนะคะวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับในระดับตำนาน เพลงเพื่อชีวิตอย่างน้าแอดคาราบาวสำหรับเขาเองแล้วต้องบอกว่ามีธุรกิจนั่นก็คือคาราบาวด้วยนะคะ ล่าสุดหลายคนก็เป็นที่ทราบดีว่าน้าแอดนั้นถูกพูดถึงมากๆ หลังจากประกาศลั่นกลางเวทีว่าขึ้นมาสิผู้ว่าขึ้นมาเลย มันอยู่หรือเปล่า ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณบุรี คนกาญจนบุรียังให้กูไปเล่นเลย กูมาเล่น มึงจะหมดตำนาน หมดตำแหน่งหรอ มึงจะเอาแค่ตัวมึงรอด แล้วมึงไม่คิดว่าคนสุพรรณเขาจะเป็นยังไง เขาไม่ดูคาราบาวอ่ะ คิดว่ามีอำนาจเหรอ มึงเป็นผู้ว่า มึงมีอำนาจหรอกเหรอ กูไม่ได้เป็นผู้ว่า กูเป็นแค่แอดคาราบาว กูไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้น แต่กูพูดความจริงแล้วก็นำเสนอความจริง ล่าสุดทางด้านทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ออกมาโพสต์คลิปว่าหลายคนมองว่าไม่เหมาะสม เพราะเป็นศิลปินระดับแห่งชาติ ควรจะทำตัวเป็นแบบอย่าง อย่างไรก็ตามการแสดงออกดังกล่าวดูเหมือนว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต หรือไม่เป็นการดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงาน สิ่งที่ตามมาผู้ว่าสุพรรณบุรีอาจจะดำเนินคดีกับแอดคาราบาวเพราะพูดบนเวทีคอนเสิร์ต เช่นนั้นแล้วก็จะเข้าข่ายในส่วนของการดูหมิ่นประมาท แล้วก็เสนอให้ปลดจากการเป็นศิลปินแห่งชาติไปเลยค่ะ ก็คงต้องติดตามสำหรับประเด็นนี้กันต่อไปค่ะ